ขายถุงอะไรเนี่ย
ถุงละ10 บาทค่ะ
อ๋อถุงละ10 บาท
จะได้อานิสงส์ที่ได้ร่วมงานมหากุศลในครั้งนี้ด้วย
อะไรนะ อันเนี้ย เขาซื้อถุงละ10 บาท
ความเชื่อในการ
อันนี้เราเป็นเก่งนะ
เราเชื่อว่าการที่เข้ามาร่วมในงานเก็บศพไร้ญาติในป่าช้าหรือในสุสาน
เอามาจากไร่เหรอคะแม่
ถือว่าผู้เข้าร่วมจะได้รับบุญกุศลมหาศาลทำให้วิญญาณที่ยังมีความห่วง วิญญาณมูลนิธิของเราจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 รวมเวลา 31 วัน จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาคเพื่อสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงาน
ต้องถอดรองเท้ากันนะ
มีสุขภาพร่างกาย
ระวังตรงนี้ก็ได้มั้งผมว่า เปิดกล่องขนมนะ
ที่จัดพิธีการทางศาสนา เพื่อส่งดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้นไปสู่ภพภูมิที่ดี ขั้นตอนพิธีการล้างป่าช้าคือ เราจะนำร่างปีในช่วงเทศกาล คณะกรรมการมูลนิธิก็จะจัดพิธีเซ่นไหว้ให้ทุกปี ขั้นตอนพิธีการต่างๆของการสามารถร่วมบริจาคเงินเพื่อเป็นส่วน
ถ้าเรานึกเบอร์ได้มันได้ตลอด
ให้พิธีกรรมนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ ซึ่งท่านที่ร่วมบริจาคหรือสนับสนุนในพิธีการในครั้งนี้ ก็จะได้รับอานิสงส์จากงานมหากุศลไปด้วย
ใช่ 20 บาท นี่จ้ะ
อยู่ต่อบรรพบุรุษที่มาร่วมสืบสานประเพณีเชงเม้งทุกท่าน วันนี้มูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานของเรา มีข่าวเรื่องงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่ 4 มาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบ งานล้างป่าช้าเก็บศพไร้ญาติเป็นงานมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ เป็นการนำศพไร้ญาติที่ฝังไว้ที่สุสานญาติผู้ใหญ่ที่ปัจจุบันลูกหลานไม่สะดวกที่จะมาดูแล ไม่สะดวกที่จะมาทำพิธีเซ่นไหว้ในช่วงเทศกาลเชงเม้ง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต มาแสดงความจำนงว่าให้มูลนิธิของเรานำร่างขึ้นมาเพื่อจัดพิธีการทางศาสนา เพื่อส่งดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้นไปสู่ภพภูมิที่ดี ขั้นตอนพิธีการล้างป่าช้าคือ เราจะนำร่างของท่านเหล่านั้นขึ้นมานำ
โอเค
อันนี้เป็นวิดีโอนะ
เป็นวิดีโอก็พอ <laughs> พอแล้ว
118
เอาปางใส่เลย
เหรียญเงินเหรียญทอง เหรียญเงินเหรียญทอง
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังหัวทิ่ม
หน้าทิ่ม เตา วิ่งเข้าเตาอยู่ดีนะมันอันเล็กนะอันใหญ่เลยยุ่งเลย
<laughs> ได้ได้ได้
ขึ้นเลยได้ใช่ไหม
ขึ้นได้ขึ้นได้แล้วก็ไปโรยเลยนะ
ต้องถอดรองเท้า
เอาให้ทั่วเลยนะเอาให้ทั่วเลย โอเค
ไม่พอ
มาอ๋องถือของให้อ่ะไปจะโรยใช่ไหมอ่ะ
โรยให้แก
ระวังล้มแล้วกัน
สวยเลยนะเนี่ย
อยู่ในรถเนี่ยแหละ
โอ้ทำได้สวยเลย
เกลี่ยเกลี่ยให้ได้ข้างนี้ด้วย
มีลูกทำราชการลูกหลานทำราชการ
ไปไหมล่ะ ไปขนเอาของจากที่คนไทย
ฝั่งนี้ยังไม่ได้เลย
หวานเสมอหมดนะ
<laughs> เออ จะหมดอยู่แล้ว
อ๋อ นี่ไง อ้อยรอบแล้วเนี่ย
<laughs> รอบเลยนะ
เหลือแต่ด้านบน
ด้านบนก็ต้องทำให้รอบ
เพราะว่าปีนี้เจ้าที่ไปทางนั้น
นะ
ปีนี้เจ้าที่ไหว้ทางนี้ ทางตะวันออกเฉียงเหนือ
เดินไปไกลไหม
เอ๊ะชาอยู่ไหนนะ
นู่นนู่นนู่น ในถุงเซเว่นนะสร้อย
ซื้อมาน้อยมากเลย
เอามาที่คนไทย
อันนี้ต้องวาง
แล้วฟักล่ะ
อะไรน้อย
ฟักก็มีค่ะฟัก
ชักธงชาตินะ อ๋อ
วันนี้ ชุดพอดี ปี ไอ้น้ำก็ต้องเปิดนะ
เปิด
เออเปิดฝาไว้เลย
ทำอย่างนี้ก็สวยดีนะพี่
เออทำริบบิ้นก็สวย
ปีหน้า
<laughs> เอาริบบิ้นมา
มันใส่
มันลง คนทำไป
สีจะทนกัน
พอจุดเสร็จครั้งสุดท้ายมันจะมีเบอร์นะ มีแล้วมีเนี่ย
ไปดูเลย
มีเบอร์ไปเอา
ไปดูเบอร์ไป
โน่นอยู่
นู่นนู่นอยู่บนนู่น
ต้องชักรอบลง
<laughs>
ด้านหลังยังมีอีกอ่ะซื้อไปเจ้านี้มา
ทำไมอุดหนุนเจ้านี่หน่อยตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ย
พอแล้ว
ได้ไหม เดี๋ยวอ้อยช่วยดันก้นอาม่าขึ้นนะ
ดีละได้มา
<laughs>